ไม่เอาไม่เอามัดขึ้นมัดขึ้น
เดี๋ยวหาเชือกก่อน
ไปแล้วครับลูกสร้างตกมันแล้วครับ
อุ้ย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 เอา เอา คุณถวยครับคุณถวย สวัสดีครับสวัสดีท่านครับผม สวัสดีวันสายๆครับโอ้ยดูกระวนกระวายใหญ่เลย แม่โมจะไปแล้วเหรอแม่โมอย่าเพิ่งครับแม่โม แม่โมอย่าเพิ่งครับแม่โมรอผมด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่
อะไร
FC ทุกท่านนะคะ อุ้ยดูความอยากออกมากนะคะนี่ เอ้ยเร็วๆเน่พ่ออ้วนเร็วๆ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 เร็ว แม่โม่มาหาอาลาโดนเรานี่บ่มีคนปล่อยอาลาออกมาเนาะ อีตากับบ่อยู่เอ้ยเช้า
มา อุ้ย
เป็นจังไดล่ะบัดนี้ พลังช้างสารครับ
เมื่อประตูแม่
สร้างน้อย
พี่โมโหแห้งแม่
เครียดตัวตกล่างอีกแล้วประตู
เดี๋ยวมัด
อืม
ฮะ
ไปสิไปบอเอา <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันรถพร้อม
<laughs> ไปละเด้อบัดนี้ไปแล้ว แล้ว สิมาเล่นตมอีกแล้ว โมโหปล่อยออกมาซาหลาย อืม พุ่นแม่พุ่นแม่ แม่โมยืนรออยู่พุ่นแม่ บ่สนใจเลย มิ่ง อุ้ยไปละเด้อไปละเด้อไปทางไหนนอบัดนี้นอไปทางไหนนอ อะไรหิวน้ำครับ ลาหิวน้ำครับเปิดน้ำให้หลานแน่นี่ เปิดน้ำให้มิ่งนะครับผม โอ้ย กินกับบ่ถือไปเนาะ เอากินมาดิ สบายใจ เปิดแห้งโพดน้ำ
เฮ้ยคนจริง มาเป็นชุดเท่ก่อน ไอ้คนยังดีลูก
อ่ะแต่งรอครับแต่งรอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอีหยังนอบัดนี้นอเอาหยังมาใส่หัวหลานอบัดนี้นอ
แม่โมจะไปแล้วน่ะ
เฮ้อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลากสายไปแล้ว พอคุณยังบ่ทันมาบ่จ้า อาด ไถหน่อยหรือไถใหญ่ บ่ท่านได้วานจักทงเลยติ
ไม่น่าไม่ได้ไปถึงคุณไม่มั่วจะไปเลยแล้ว
เว้ ย โอ้ยจะได้สิกล้าเข้าใกล้เนาะบัดนี้เนาะ จักกินจักเล่นบัดนี้
นี่ของที่นี่
อย่าไปฉีดใส่อัน ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
นี่ นี
หลบนะครับ
่
หลบนะครับสร้างน้อยสิตกมันละครับนี่
นี่
คึกแล้ว คึกแล้วคึกแล้ว อาบน้ำจะเตรียมตัวไปเข้าห้องเรียนแล้วครับ เอาให้กินอีกเบิ้งจะกินอีกบ่
มันเล่นซื่อนี่แหละมันไม่กินหรอก
อ่ะดึงไปให้คุณแม่เลย ทำมิ่งปล่อยละดึงไปให้แม่เพิ่นเลยเด้อ เฮ้ยอะไรบ่ท่านได้อิ่มพ่อ
พอ
กินอีกแน่จักหน่อย
เดินดีตัวนี้ไป
เบิ่งกัดไว้ติล่ะ
พอ
มึงเพิ่นกัดไว้โอ้ เออหลบก่อนบัดนี้หลบก่อน เออเครียดแล้วเครียดกับเป็นเบิ่งเอาติล่ะเบิ่งมาเบิ่งลูกชายเจ้าบัดนี้
เครียดดิ
เอ้ยเครียดตัวดึงสายยางไป อาด เออเอาดึงไปอีกคุณแม่แม่สายยางแม่ ดึงไปอีกจักหน่อยนะ เออเฉียดกับเป็นเนาะน้อยๆนี่แม่เอ้ย ตีดากจักบาทเนี่ยนะ ฮึ
ไม่โมรอเลยแล้วไม่โมรอแล้ว
เอ้ย เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิ่งด้วยนะคะหุ้ยเตะบอลหน่อย
มาเนี่ยเอา
เอ้ย
ลูกบอลเขียวมาเยอะๆลูกบอลเขียวเยอะ
โอ้ย บาด เรียบร้อย
ลอยแล้วบ่
โอ้ เอ้ยเอ้ยอย่า
ไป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  ไปไป ไป
เฮ้ย โอ้พูดน่ะพูดน่ะเครียดเลยพ่ออ้วนเราเครียดแล้ว เครียดแห้ง เฮ้ยเอา อาด เบิ่งเพิ่นกัดไว้ โซโซโซ
ส่งมาดอกยังไม่จะเสียบ่ดื้อ
ว่าดื้อจังใดลูกไผเจ้าว่า เนี่ย กลัวว่าจะเหยียบล้มแหม มัดขึ้นจักหน่อยแน่ เอาซะบ่ลูกบอลน้อยๆนี่ ผุ่นเปิ้น เหยียบไปเลย <laughs> มาแล้ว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  เขาเล่นไม่ถนัดเอาคืนเอาคืน
สูง
โอ้ เป็นจังไดบัดที่นี่ อันนี้คืออาการดีใจนะคะนี่เอ้ย ดีใจครับดีใจ <laughs> ดีใจหลาย
อะจังหวะ
ไม่เอาไม่เอามัดขึ้นมัดขึ้น
เดี๋ยวหาเชือกก่อน
ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ โอ้ ส่งไปให้แม่โมแล้วครับแม่โม รับนะครับเด้อ แล้วพอกันแล้วบัดนี้ แม่โมครับ
เชือกมัดข้อไปใส่วะ
แม่โม เตะบอลกับอาลาบ่นี่
เอาลูกบอลให้ลูกเอาบอลเอาเก็บลูกบอลให้ลูกเอา
เก็บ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  เก็บบอลให้ลาเนี่ยอาลามือบ่ยาวแม่
ฮะ โอ้ จากไหนนี่จากไหนนี่ ครับกันแล้ว
จาก เมกาครับผมขอบคุณคุณแม่เล็กครับ
เอาให้พูดพ่อก็ได้ เอาเดี๋ยว
ผ้าหน้าหล่อๆเท่ๆครับ มิ่งเป็นทหารเมกาครับผม เอ้ย
ครับก่อนครับ ครับ ครับเนี่ย ครับ ครับ
อาลาขั้นอยู่พ่อ อย่าเฝ้าสั่งอย่าเฝ้าสั่ง ขั้นแห้งขั้นแห้งโอ้พูดอ่ะ
ทำไมคุณตาไม่เก็บวันนี้ บ่อยากให้แม่เขาบ่อยากให้แม่เขาเก็บเรียนไหม คุณตาเป็นคนโรยไว้เองเลยครับ
คืออะไร
เวลาแม่เขากินน้ำปุ๊บ เขาก็จะเล่นโคลนใช่ไหม แต่ถ้ามีขี้มีอะไรติดนี้เขาก็อาจจะไม่เล่นครับไม่เล่นเลยแหละ
ขี้เดียดขี่จะคล้องว่านเถอะโอ้ย
ขี้เดียดขี้เดียด นี่คือกันแต่เขาเล่นแล้ว
หลบหลบก่อนครับ เฮ้ย
เชือกมัดกับนี่
หาเสือกมาเพาะหาเสือกมามัดหลานี่มันบ่ถนัดปานใดว่ะ เอ้ย เอ้ย
อยากไปยังเจ้าลูกช้างไม่ยังเลยนี่
สร้างตกมันละครับ
อุ้ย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 เอา เอา หุ่นหวยครับหุ่นหวย
อาการแบบนี้นี่เป็นจังไดเจ้าว่า
หุ่นหวย
ขาดอีหยังไปพ่อ ขาดหยังนี่ โดนแล้วบ่ได้กินนี่ เอา
นมเม็ดนมเม็ด นมแดงนมเม็ดครับอย่างนี้นี่ นั่น เอามาทำไมเราฝาจะสองช่อง เยี่ยมครับเยี่ยม เยี่ยม
นมเม็ดมาทำแม
เยี่ย่ม
นมเม็ดมาทำแม่ มาเด้อเอามาเด้อ จากที่แบบว่าดินกองใหญ่ๆนะคะเหลือแค่นี้แหละค่ะ มิ่ง ถูมิ่งเลนทุกมือค่ะนี่
ไม่ใช่พี่น้องเม็ดน่ะ
แซ่บบ่สัมผัสก่อนแซ่บบ่ครับ กินดินแซ่บบ่ หูหน่อยๆกระพื้อวึบกระพื้อวึบ นั่น นั่น
ว่าจะมัดคอให้ไม่มัดแล้วมันดื้ออย่างนี้นี่ ว่าจะมัดโซ่คอให้หน่อยมัดแล้ว
มาเถอะแน่
บอ
รับรองว่าซาได้เต็มสูบก็นี่
ครับก่อน ครับดิครับ ครับก่อนครับครับ ครับก่อนครับ ครับ
ครับโอ้ย
มา
ทำแบบขี้เกียจยังไงไม่รู้นี่ฮะ
นี่เร็วนี่เร็วหาพ่อโมเร็ว
เหมือน พ่ออ้วนเลี้ยงลูกเหมือนพ่ออ้วนเลยดูสิ ตามเหมือนพ่ออ้วนเลย
หุ่นคือกันบ่จ้ะ
ครับก่อน
โอ้โห
นอนลงนอนลง
เหมือนเลข11 เลย
นั่งลง นั่งลงนั่งลง
อ่ะนั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงก่อนนั่งลงเร็ว
นั่งลงลูกนั่งนั่งลงนั่ง
นั่งลง
นั่งลงก่อน
ลงนั่งนั่งลงเร็ว
นั่ง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนี่นั่งลงสิเร็วนั่งลงสิเร็ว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 
นั่ง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงกับพ่อเร็วเร็ว
นั่งลงก่อนนั่งลง
เก่งจัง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 
เก่ง
คร
น้องมิ่งนี่เก่งจังั
ครับเก่งคร
บ
เลยเก่งจังเลัย
บ ถ้ามีสิ่งนี้ผมทำได้นะครับ
นอนความลงความลง
เอานอนความลง
ความลง
นอนลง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 
นอนความลงนอนลงนอนลงนอนลง
ให้รางวัลผมด้วยครับ
โอ้โห เนี่ย เก่งจังเก่งจังโอ้น้องมิ่งมาแสดงให้พ่อดูแล้วนี่ พ่อโมเมไม่ค่อยเห็นนานๆจะเจอที
ค่ะ
เดี๋ยวมันต่อยเดี๋ยวมันตอดนะลงไปลงไปลง
เอา
นอนลง
ไปก่อน
นอนอีกนอนอีกเอา
นอนลง นอนลง
เอา
อ่ะนอนลงนอนลง
น้องมิ่งน้องมิ่งนอนอย่างนี้นี่ เก่งจังเก่งจังเก่งจัง
นมเม็ดสั่งได้นะคะสั่งได้สั่งได้
โอ้โห สั่งได้สั่งได้ลูกพ่ออ้วนนี่พูดง่ายใช้คล่อง
เอาลงลงเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ รับตารับตาก่อน
เอาหลับหลับหลับนะครับหลับข้างใน
รับตา
หลับตาเฮ้ยคนบ่ทันง่วงนะมาสั่งกันหลับตาจังไดห
รับตาบอก เอาลง
เอารับอีกโอ้เก่งจังเก่งจังเก่ง
มิงว่า
เอาไป
จัง ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจ
สู้ก่อน
ให้พวกเราชาวช้างทุกช่องค่ะ
ครับดีครับมารอลูกครับมารอก่อน
ครับรอได้ครับรอ
ขอบคุณความรักความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ
เน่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 เอานอนนี่นั่งนี่ ออกมา
เอาลุกที่นี่ลุก
ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ
ขึ้นมานะ ขึ้นมานะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
คุณหาพ่ออ้วนพ่ออ้วนลูกพี่ลงนะพ่ออ้วนเร็วๆ